ร่วม ในงานบรรพชาอุปสมบทถวายพระทหารเช้าในวันนี้เพื่อขอศีลขอพร ขอความเป็นสิริมงคล ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงมาปกปักรักษา ปกป้องคุ้มครองให้ข้าพเจ้าทั้งหลายที่กล่าวนามไปแล้วจงมีแต่ความสุข ความเจริญเจริญในหน้าที่การงาน ในการประกอบสัมมาอาชีพมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง อายุมั่นขวัญยืนเจริญรุ่งเรืองในธรรมะคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าข้าพเจ้า ขออุทิศ ส่วนบุญ ส่วนกุศลที่ได้กระทำในวันนี้ และในขณะนี้ไปถึงผู้มีพระคุณทั้งหลาย ปิยชนทั้งหลายบรรพบุรุษของข้าพเจ้าที่ล่วงลับไปแล้วเป็นต้นว่าบิดามารดาปู่ย่าตายายครูอุปัชฌาย์อาจารย์ ญาติมิตรสหายเพื่อนพ้องบริวารตลอดถึงเจ้ากรรมนายเวรและสรรพสัตว์ทั้งหลายเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตาย ให้มีส่วนมารับอนุโมทนาซึ่งบุญกุศลผลทาน ที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้อุทิศให้ในขณะนี้หากไม่สามารถที่จะทราบได้ขอเดชอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่มีหูแก้วตาทิพย์มีฤทธาศักดาเดชเทวบุตรเทวดาที่เฝ้าพิทักษ์รักษาเจดีย์พระธาตุพนมจงนำข่าวสารการกุศลไปบอกข่าวให้ญาติพี่น้องทั้งหลายของข้าพเจ้าที่ล่วงลับไปแล้วได้รับรู้รับทราบและมารับอนุโมทนาในคราวครั้งนี้หากตกทุกข์ได้ยาก ลำบากเข็ญใจ ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้ามีความสุขแล้วขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป และอำนวยอวยชัย มายังข้าพเจ้าทั้งหลายพร้อมครอบครัวญาติพี่น้องวงศาคณาญาติตระกูลวงวานสายบุญสายกุศลกัลยาณมิตรทุกท่านทุกคนขอข้าพเจ้าจงปราศจากทุกโศกโรคเวรภัยทั้งหลายทั้งปวงอันตรายใดๆก็อย่าได้มากล้ำกายตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปให้หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยหายพยาธิโรคาเพราะเข็นเวรภัยหายไปทันทีเพราะวันเพราะเดือนเพราะปี เพราะวันขอให้เคลื่อนเพราะเดือนขอให้คลายเพราะปีขอให้หายหายรับดับไป มีโชคมีชัยได้ดังปรารถนาสมปรารถนาที่ปรารถนาไว้แล้วไม่เหลือวิสัยมนุษย์ปุถุชนจะพึงได้จะพึงมีขอให้สำเร็จขอให้สำเร็จขอให้สำเร็จในเร็ววันจะได้มีโอกาสทนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ด้วยเถิด สา ธุ มาเจ้าภาพผ่าไตรมายกมาทำพานเด้อหล่ะมา อะไรบอก มือนี้บอกป้าโทษมือไหนสิออกมือยืนหน่อยมือไหนสิออก จักเดือนแล้ว
สี่ครับ
สี่เดือนเออสี่เดือนก็เช็คได้ว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ชายครับมาขอมาขอกับองค์พระธาตุมาขอองค์
ผู้ชายเอาเสียค่าดองไป โอ้ มาถ่ายเอาเอาถือไว้เอาข้างดีก่อนเอามือแตะเสียค่าไตก่อน อัคคโตเวปัสสนานังอาคังธรรมังวิชานาตังอาเคปุเตปัสสนานังทักขิเนเยอนุตตเรอาเคธัมเมปัสสนานังวีระปุปัสสเมสุเขอาเคสังเคปัสสนานังปุญญเกเตอนุตตเรอากาสมิทานังตตตังอาคังปุญญังปวัตติอาคังอายุจวันโนจายโสกิติสุขังพลังอากาสธาตาเมทวีอากาธรรมสมาหิโตเทวพุทโธมนุโสวะอาคปโตปโมทเตติสาอัตรันทาสุกิตาวิรุณหะพุทธศาสเนอโรคาสุกิตาโหหิสหัสเปยะติปิอายุวัตโกธนาวัตโกสิริวัตโกยสวัตโกพลวัตโกวนาวัตโกสุขวัตโกโหตุสัพพทาทุกขโรคพยาเวราสุขัสตุจุปัทวะอเนกาอันตรายปิวินาสตุอเสสโตชายสิจิตนังลาปังโสติปะยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังมุติจยสวาสตวาสจะอายุจะชีวจิติภวันตุเตพุทโธสัพพยุตตยังโมธรรมโรโกตโรวรุณวาสโกมังคปราโทอิเจตังรัตนตยังเอเตสมานุภาเวนัสสัพพันตรายาวินาสตุสัพพทาเอเตสจาอนุภาเวนัสสัพพทุกขังสัพพยาสัพพโรคาสัพพศัตรูวินาสตุสัพพทาชินานุภาเวนะชิตุปตโวธรรมานุภาเวนะจิตเรสังโฆสังฆานุภาเวนะจิตตันตรายโย
ถ่ายรูปให้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมขอด้วยนะ
สัตตมานุภาวะปริโตจรามิชินปัญจเรติเดชราชพระธาตุพระธรรมจงมาปกปักรักษาเทวดาคุ้มครองมีความสุขความเจริญเจริญในหน้าที่การงานในการประกอบสัมมาอาชีพเป็นสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงไปได้มาในก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองตลอดการเดินทางและตลอดไปด้วยเออ ฝ่ายสีแดงนี่อะไรสีแดงสีด้านนอกที่ด้านหน้า เอาพนมมือไว้ ร้านหน่อยได้รับเสียงฟังเสียงหลวงตาผมสิตื่นว่าหลวงตาใส่ผ้าใส่นี่ซื่อเด้อหลาเด้อหลาสีเหลืองเด้อหลวงตาหลวงตาเบาดังจากผีจากแนวอื่นออกไปซื่อๆดอก มันเป็นแน่นี่ล่ะเออปกติก็ไม่ได้เป็นแน่นี่หรอกปกติก็เป็นซูมือแน่นี่ล่ะ อืมแล้วแต่โอกาสแล้วแต่จังหวะ เออจะเว้าได้ไหนจะเว้าได้ไหน จะเว้าได้ไหน โอ้โยมโยมรถอันอำเภอดีกว่า โยมรถทำงานอำเภอ
นี่รถนี่นะก็ รถอยู่อตบนี่นะยังเดินทางนี่นะ
โอ้รถของอันเพชรดีกว่า
ค่ะ
โอ้พอพอเพชรนายกเออถ้าว่าเป็นคำพูดอยู่สองคนผมเมียเป็นเที่ยงอยู่มันเนียนอยู่นั่นล่ะ แต่ว่าผู้บริรับด้วยบริเดเพื่อนมันโด เห็นสายมาก สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีวันตุเตเทนาพระธาตุพระธรรมปกปักรักษาเทวดาคุ้มครองมีความสุขความเจริญเจริญในหน้าที่การงานในการประกอบสัมมาอาชีพสุขภาพร่างกายแข็งแรงไปในมาในก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองตลอดการเดินทางและตลอดไปด้วย ไม่หนาเนาะ ป้าห้องก็ทำบุญ ตื่นเต้น เป็นอำนาจพระธาตุพระธรรมปกปักรักษาเทวดาคุ้มครองมีความสุขความเจริญเจริญในหน้าที่การงานในการประกอบสัมมาอาชีพสุขภาพร่างกายแข็งแรงไปในมาในก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองตลอดการเดินทางและตลอดไป ด้วยเถิดเยี่ยมเสกคาถาให้พอดูก่อน
เอ่อ เรียนหนางานตลกมาใหม่
ให้ก็
เรียนหนางานมันตลก มาใหม่มาเบิ่ง
มาเลยรอบนี้มันสายแล้วรอบหน้าสวดธรรมจักรให้ฟังเลย รอบนี้สายแล้วรู้สึกว่า
เรียนเรียนงานเปิดแจ้งเดี๋ยวเรียนหนังงานเปิด
เออ รอบนี้รู้ว่าเริ่มหมดเริ่มของฉันแล้ว หลายเรื่องไป อ่ะ ยาหน้า ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสเมจตุสัพเพปเรนตุสังกัปปาจันโทปนาราโสยถามณิโชติราโสยถา วิวัจจันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีเทคายุโกภวะอภิวาทนาสิริสเนจังวุธาปัจจายโนจัตตารโอธรรมวาตันติอายุวันโนสุขังภาลังอิมินาปุญญากรรมเมนะอุปัจจายกุณตระอาจาริโยปการาจมาตาปิตาจยาตกาปิยามะมังสุริโยจันติปาราชาวุณวันตานาราปิจารมะมาลาจายทาจตุโลกปาลาจเทวตายโมมิตามนุสัจจมัจจตาเวริกาปิจสัพเพสตา ปุญญานิปกตานิเมสุขังจติเวตังเตตุกิปังวะเวทโวมตังอิเมนาปุญญกรรมเมนะอิเมนาอุติเสนาจักิปะหังสุระเปเจวะตนุปาทานาเจทนังเยสัตตาเนหินาธรรมายาวานิพานาโตมะมังนัสสันตุสัพพทา จโตภเวภเวโอโชจิตังสติปัญญาสันเลโขวิริยามินามาลาลาพันตุโนกสัมปตุจวิริเยสุเมพุทธติปวารโรนาทุตโมนาทุวารตโมนาทุปัจเจกพุทโธจะสังโฆนาทุตโรมะมะเตสุตมานุภาเวนามาโรกาสังนาพันตุมาทัสสะปุญญานุภาเวนามาโรกาสังลาพันตุมายุโทปลโตทีโรวันโตปฏิภาณโตสุขัสสะตะเมธาเวสุขังโสอธิคาชติอายุกาตวะพลังวันนะสุขาจะปฏิภาณโตทีคายุยาสวาโหติยาทยะทุปปัสสติ ติ ปฏิสังขโยนิโสปิณปตังปฏิเสวาเม เนวะทวายนามาตายนามันดนายนาวิภูสนายา ยาวะเทวาอิมาสกายสติติยายาปนายาวิสุปรติยาพระมจริยานุกหายาเอติปุรานันจะเวทนังปฏิหังตามินาวันจะเวทนังนาอุปาเทสามิ ยาตราจะเมภเวจติอนาวาจตาจะภาสุวิหโรจา ติ นิมนต์ชัน โยมผู้ใดบ่ฟ้าวลูกหลานจะนั่นเฝ้าน้ำได้ยาต้องทำวันนี้ให้เสร็จเลย สิรอถามผู้อื่นบ่ได้หรอก ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจ คัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิเอวเมสุตังเอกังสมัยังภควาปาราณสียังวิหารติอิสิปตเนนิกัตเยตตระภะคะวะปัญจวัคคีเยภิกขุอมันเตสิทเวเมภิกขเวอันตภาวติเตอนาเสวิตาภโยยยังกาเมสุกามาสุขันติกานุโยโกหิโนกัมโมโปตุจามิโกอนาริโยอนาตสนิโตโยจยังอัตตกิลามัตนุโยโกโตโกอนาริโยอนาตสนิโตเอเตเตภิกขเวอุปอันเตอนุปกมมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุการณิยนะการณิอุปสมายะอภิญญายสัมโพธายะนิพพานายสัมวัตติกัตตมายะสัพพิกเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุการณิยนะการณิอุปสมายะอภิญญายสัมโพธายะนิพพานายสัมวัตติอายเมวะอริโยตังโกมะโกชยติตังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวัจจสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโกสัมภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุการณิยนะการณิอุปสมายะอภิญญายสัมโพธายะนิพพานายสัมวัตติอิตังโกปะนะเมกเวตุขังอริยสัจจังชาติเมทุกขชาราปิทุกขังมรณะปิทุกขังโสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสปิทุกขังอภิยหิสัพพโยโกตุโขปิยหิวิปโยโกตุโขยามิจังปนาวันติตังปิทุขังสังกิเตนะปัจจุปาทานังตัทุกขังอิตังโกปะนะเมกเวทุกขสมุทัยอริยสัจจังยายังตนะโปโรภวิกานาทิรังสักตาตตระตตระพินันตินิสยติตังปวัตนะปวัตนะปิภวัตนะอิตังโกปะนะเมกเวทุกขนิโรธอริยสัจจังโยตัสสายวัตนะเสสวิรัตนิโรธจังโกปฏินิสังโฆโหติอนาโยอิตังโกปะนะเมกเวทุกขนิโรธคามินิปฏิปทาริยสัจจังอายเมวะอริยสัจโกมะโกสิยติตังสมาธิติสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอิตังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนุสุเตสุตเมสุจักขุมุตปฏิญาณังอุตปฏิปัญญาอุตปฏิเวชังอุตปฏิอโลโกอุตปฏิตังโกเมตังทุกขังอริยสัจจังปริญญาติเมปริญญาติเมปหาตปฏิเมปหินติเมสัจจิกตปฏิเมสัจจิกตติเมภาเวตปฏิเมภาวิตติเมภิกขเวปุเพ อนุสุเตสุตเมสุจักขุมุตปฏิญาณังอุตปฏิปัญญาอุตปฏิเวชังอุตปฏิอโลโกอุตปฏิยาวกีวันเมภิกขเวเมสุจโตสุอริยสัจเจสุเอวังปริมาตังภวตสังฆรังยถาภูตังญาณทัสสนังนาสุวิสุตังโหสิเทวตาวะหังภิกขเวสเทวเกโรเกสมาระเกสพระเกสสพระเปปัจจายสเทวะปัจจยาอนุตตรังสัมมาสัมพุทเทสัมพุทโธปัญญาสิยโตจะโคเมภิกขเวเมสุจโตสุอริยสัจเจสุเอวติปริมาตังภวตสังฆรังยถาภูตังญาณทัสสนังสุวิสุตังโหสิอัตหังภิกขเวสเทวเกโรเกสมาระเกสพระเกสสพระเปปัจจายสเทวะปัจจยอนุตตรังสัมมาสัมพุทเทสัมพุทโธปัญญาสิญญาณังจัปริทัสสนังอุตปาติอปุปเมวิโมติอปฏิมาชาตินัตติธานิปนามวติอิทังวจะภวะตมนาปัญญวติอภิภุปกวโตปฏิตังอภินันตุงอิมัสมิงจัปปนาวยากรสมิปัญญามเนยสมโตปัญญาสมิรัชังวิตมรธรรมจักขุมุตปาติยังจิตติสุมุตย มาตังสัพพทังนิโรธธรรมันติภวติเตยังภควตาธรรมจักขิภูมาเทวาสัตตมนุสาวิเกตังภควตาปารติยังอิสิปตังวิปทายยุตรังธรรมจักกังภวติตังปฏิวติยังสัมมเนนวะพระมนวะเทเวนวะมารินวะพระมุนาวะเกนะจิวรุกัสเมนติภูมานังเทวานังสัตตังสุตวาจาตุมหารติกาเทวาสัตตมนุสาเวสุจาตุมหารติกานังเทวานังสัตตังสุตวาตามุติสาเทวาสัตตมนุสาสุตวติสานังเทวานังสัตตังสุตวายามาเทวาสัตตมนุสาเวสุจามานังเทวานังสัตตังสุตวาตุสิตาเทวาสัตตมนุสาสุตุสิตานังเทวานังสัตตังสุตวานิมารติเทวาสัตตมนุสาสุนิมารตินังเทวานังสัตตังสุตวาปรินิมิตวสวัติเทวาสัตตมนุสาเวสุปรินิมิตวสวัตินังเทวานังสัตตังสุตวาพระมกยิกาเทวาสัตตมนุสาสุพระมกยิกานังเทวานังสัตตังสุตวาพระมวิจชาเทวาสัตตมนุสาสุพระมวิจชานังเทวานังสัตตังสุตวาพระมปรหิตาเทวาสัตตมนุสาเวสุพระมปรหิตานังเทวานังสัตตังสุตวามหาพระมเทวาสัตตมนุสาสุมหาพระมนังเทวานังสัตตังสุตวาปริตาภาเทวาสัตตมนุสาปริตาภานังเทวานังสัตตังสุตวาอัปมานาภาเทวาสัตตมนุสาวิสุปมานาภานังเทวานังสัตตังสุตวาอภัสราเทวาสัตตมนุสาสุปัจจรังเทวานังสัตตังสุตวาปริตสุภาเทวาสัตตมนุสาสุปริตสุภานังเทวานังสัตตังสุตวาอัปมาณสุภาเทวาสัตตมนุสาสุปมาณสุภานังเทวานังสัตตังสุตวาสุปกิณกาเทวาสัตตมนุสาสุปกิณกานังเทวานังสัตตังสุตวาสัญญีสัตตาเทวาสัตตมนุสาสุสัญญีสัตตานังเทวานังสัตตังสุตวาเวหปราเทวาสัตตมนุสาสุเวหปรานังเทวานังสัตตังสุตวาวิหารเทวาสัตตมนุสาสุวิหานังเทวานังสัตตังสุตวาตปาเทวาสัตตมนุสาสุตปานังเทวานังสัตตังสุตวาสุตสาเทวาสัตตมนุสาสุตสานังเทวานังสัตตังสุตวาสุตสีเทวาสัตตมนุสาสุตสีนังเทวานังสัตตังสุตวาอคณิตกาเทวาสัตตมนุสาเวสุเอตภควตาภารติยังอิสิปตนิปทาเยอนุตตรังธรรมจักขังปวัติตังปฏิปติยังสัมมเนนวาพระมเนนวาเทเวนวามาเรนวาพระมนาวาเกนะปิวโรกสมิติ อิตินาเตนะมเนนะเตนะโมเตนะยวะพระมโลกาสโตอาโภคาเจอายันตตตตหาสีปปตาโกสัมปัมเปสัมปกัมสัมปเวทีอปปันโนจโกลาโรโกปาโสโลเตปันโรสิอติกเมวะเทวานังเทวรุปาวังกตโกภควาอุทานังอุทาเนสิอัญญาสิวัตโพโกนันโยอัญญาสิวัตโพโกนันโยติ อิติหิตังยสมโตโกนัญญาสาอัญญาโกนัญโยตเววนามังอโหสิติ โอภุกุทารุปัญญาพุทธรูปาเอหิมะมะโอภุกุทารุปัญญาพุทธรูปาเอหิมะมะโอภุกุทารุปัญญาพุทธรูปาเอหิมะมะ หาบอกบอกบอกเลย เรียนหนังสือเก่งแต่ว่ามีด็อกเตอร์ในอนาคตที่เป็นงานกับว่ากันไปเพราะว่าการยังมีชีวิตอยู่เรื่องเสียหายคุณเขา อ่า เป็นไง
ตามหน่อย
อ๋อเยอะเยอะเยอะ มามาช่วงไม่ได้ มาช่วงเวลายามเช้าจังซี่มันบ่